คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมิน เดินทางมาที่ อำเภอ ศรีขอรภูมินะครับ มาที่ สำนักของอาจารย์อนุชิตนะครับอาจารย์อนุชิต ซึ่งงวดก้อนพุ่นก็ได้มาติดตามนะครับเกี่ยวกับตัวเลขนะครับแต่งวดที่ผ่านมานะครับบ่ได้มาติดตามนะครับวันนี้ทีมงานเราพากันมาติดตามตัวเลขความฝันของ อาจารย์อนุชิตอีกงวดหนึ่งนะครับว่า อาจารย์อนุชิต มีความฝันเกี่ยวกับหลวงปู่สวงทีไร นี่เนาะ ตัวเลขมักจะออกนะครับซึ่งได้เข้าว่างวดที่แล้วนะครับก็ฝันเราก็ได้36นะครับแต่แอดมินบ่ได้มาตามให้นะครับงวดนี้ทีมงานของพวกเขาก็เดินทางมานะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์อนุชิตกันเลยนะครับเนาะ ไปพร้อมๆกันเลยครับ
យ៉ាងចេះពូបានទៀងរៀងពូឲ្យទៅឃើញអតីតជាតិនៅពីទូចកណាលព្រេពូនេះក៏លើកកទួមនៅតាមលុបបតិបត្តិមានเอาធំអ៊ំចែមជួយធានារក្សានៅកណាលព្រេឲ្យឃើញអតីតជាតិតាំងពីគុណងាលេខតបៃលេខនងសបៃសយូរឃើញលោកគ្រូបាអាចារ្យលោកឲ្យយ៉ាផងឃើញឲ្យសួងផងឃើញលោកឲ្យម៉ានផងពូកសាទផងប៉ុណ្ណេះហើយទីសកលទីគេអតីតជាតិពូក៏ដុតភ្លើងអាំងអ៊ំเอาធំអ៊ំចែមក៏នៅរอบข้างក៏ចាប់ឲ្យពូនេះដាក់ទឹកមន់ងូតទឹកមន់ពូថាឲ្យយួររបស់លើមពីរชิ้น
นิมิตฝันมาปู่
ฝัน
นิมิตฝัน
นิมิต
ฝันว่าไงปู่
อันนี้ก็คือจะเรียกว่าฝันก็ไม่เชิงเนาะแต่มันจะเป็นนิมิตที่ชัดมาก
อ๋อ
มันเลยอดีตเกียรติผ่านโมน ออยงูตึมวนออยยัวระบอเลิง ปีชิ้น
สองชิ้น
สองชิ้น
ปู่เดียเซียนบ้านมาจ้ะ
ก็ปู่นิมิตเห็นปู่สวงเนาะ
จ้า
ไม่ได้หลวงปู่สวง
ท่านก็กำลังอาบน้ำอยู่อาบน้ำ นั่งผิงไฟ ท่านก็ดึงร่างปู่ ร่าง อาจารย์ ไปหมอบอยู่ใกล้ๆแล้วท่านก็เทรดน้ำมนต์ให้ นะ แล้วท่านก็ เหมือนกับว่าจับเรานี่จุ่มไปน้ำมนต์แล้วก็ กระซิบบอก ให้เอาสิ่งของสมบัติโบราณ2 ชิ้นขึ้นมา ปู่ก็เลยถามว่า พ่อปู่2 ชิ้นนี้มีอะไรบ้าง ท่านก็บอกว่ามีสร้อย เอาขึ้นมานะ อีก2 เพลา ท่านบอกอย่างนี้นะ
อืม
2 เพลาเอาขึ้นมาได้เลย และให้มัดด้ายขาวด้วย ให้สวดโยงมัดด้ายขาวสวดโยงขึ้นมา ไม่รู้จะจุดตรงไหนแต่ว่าตรงนี้แหละ แต่ปู่ก็ให้อย่างนี้นะ ปู่ก็เขียนไว้อยู่ นี่ก่อน
ดูตัวเลขของอาจารย์
อันนี้อย่างนี้เมื่อวันที่31เนาะปู่จะจดไว้ วันที่31 ธันวา ปู่อาบน้ำมนต์ให้แล้วก็กวักมือ ให้ไปนอนราบอยู่กับพื้นแล้วก็เทน้ำมนต์รด ทั้งตัว ปู่ก็กระซิบนะให้เอาของขึ้นมา2 ชิ้น อีก2 เพลาให้เอาขึ้น2นะ2 ชิ้น
สองชิ้นสอง
2 เวลา
สองเวลาสองมาสองตัวแล้วสอง
แล้วก็ ก็จะเป็นสร้อยนะ จะเป็นสร้อยถามว่า2 ชิ้นนี้มีอะไรบ้างปู่ก็บอกว่าสร้อยนะ เป็นสร้อยสังวาลนั่นแหละ
อ๋อ
ให้เอาขึ้นมานะ แล้วก็ ความรู้สึกตัวมันก็เริ่มที่จะ ฟื้นตัวขึ้นมาเนาะ ตื่นมาก็เวลา 23 นาฬิกาพอดี
อืม
23 นาฬิกา
สาม
นะมีแค่นี้ ที่ปู่เข้านิมิต
ค่ะ
แล้วก็ ทางปู่ปราสาทนี่ท่านก็ตีเป็น
ตีไปเรียกอะไรปู่ ตี
ไหนแม่ครูอยู่ไหน
แม่ครูจ้ะ
ครูอยู่ไหน
แม่ครูอยู่นู่นใต้ต้นโพ
เลข 7เลข2เลข9
ตีเป็นเลข
7 2 9เลข7เลข2เลข9
ท่านตีอย่างนี้
เลข7เลข2เลข9
ปู่ก็ไม่รู้จะตีนะ
เป็นปู่ตีให้
ปู่ก็ นิมิตก็คือนิมิต
แต่ปู่ประสาทเป็นคนตีให้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มี7มี2มี9
ใช่
เพราะปู่ประสาทก็เข้าทุกงวดด้วย ถูกเลขทุกงวดเดี๋ยวจะตามปู่ประสาท
ท่านก็ ได้ลอตเตอรี่งวดที่แล้วก็6 ใบ3 ตัว
จ้ะ
งวดที่ตอนนั้นก็ได้4 ใบงวดครั้งที่ตอนไป สวด
บ้านหนูบ้านแอดมินีจ้ะ
เสริมบ้านหนูอ่ะ อันนั้นก็ได้ใบหนึ่งใบแรก
ค่ะ
ใบที่สองงวดที่สองก็ได้4 ใบ งวดที่สามก็ได้6 ใบงวดที่แล้วมานี่แหละ
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเปิดไปทางนู้นเรื่องหวยเรื่องเบอร์
จ้ะ
แสดงว่าตั้งแต่ทำกระท่อม
แต่ปู่นี่
มาเข้าตลอด
ตั้งแต่ท่านมาช่วยตั้งกระท่อมนี้มา
ถูกตลอดเลย
ถูกตลอดเลย
แล้วทำกระท่อมตอนนิมนต์พระมาสวดก็36เต็มเต็มเลย
นะ
ตอนบวงสรวงเนาะ
แล้วก็
ตอนบวงสรวง
บวงสรวงใช่
ค่ะ จุดธูป ได้36เนาะปู่เนาะ
ใช่ งวดนี้ ปู่ก็ไม่รู้นะเมื่อปู่ประสาทเขาตีแบบนี้
ค่ะ
ปริศนามันก็มีแน่นอนละคือตีตื่นมาก็23 นาฬิกานี่ก็ มันก็เที่ยงคืนแล้วเกือบตีหนึ่งแล้วล่ะ
จ้ะ
ก็ของสองชิ้นนะ
ของสองชิ้น
ลอง สองชิ้นเป็นสร้อยสังวาลแล้ว
ของสองชิ้นเป็นสร้อยสังวาลสองเพลา
สองเพลา สองเพลานะลูกให้เอาขึ้นมาดึงสายขาวด้วย
ค่ะ
ท่านว่าอย่างนี้
จ้ะ
เอาสายขาวมัดแล้วก็ดึงขึ้นมาด้วย
จ้ะ แต่ปู่ประสาทก็เป็นคนที่ตีในความ
เป็น
ฝัน
ของปู่
ที่ปู่นิมิตเนาะ
ใช่
ตีเป็นเลขอะไรนะปู่เมื่อกี้
ตีเป็น 7เป็น2เป็น9
เป็น7เป็น2เป็น9
7
729
เขียน
729
แต่เลขแต่ตัวของท่านเองน่ะนะ ท่านก็ฝันเห็น อายุของ ท่านนายกชวนนะ
อืมค่ะ
87ก็ว่างั้น
จ้ะ
อ๋อท่านฝันเห็นนายกชวน
อายุนายกชวน
นายกชวนนะท่านรัฐมนตรี
ปู่ประสาทฝันเห็น
ชวนนั่นแหละว่างี้ตาเปรมด้วยว่างั้นท่านนายกเปรมด้วย
อืม ค่ะ
ท่านก็เลยตีเป็น87อะไรนี่แหละเพื่ออายุ
จ้ะ
ของปู่ชวนนี่แหละท่าน ลุงชวนนี่แหละ บอกว่านี่อายุแกนี่87 ปีแกว่างั้น
ค่ะ
แกก็โชว์บัตรประชาชนด้วยแกก็พูดบอกเนาะ
อ๋อ
อันนี้ปู่จะเล่าต่อนี่แหละ
จ้ะจ้ะเพราะว่าหนูก็ตามหาปู่ประสาทไม่เจอไม่มีเบอร์โทรติดต่อด้วยค่ะปู่
ครับ
แกไม่อยู่กับที่อ่ะ แกก็เป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยที่จะ ไปตามกระท่อมไปตามครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยไปมาหาสู่กันนะ
ไปตามกระท่อมหลวงปู่
จ้ะ
2-3 วันก็แวะมาหาน้องนุ่งครั้งหนึ่ง
อืม
มา
ท่านคงจะให้ปริศนาลูกหลานนะแต่ว่าท่านก็บอกว่า
ดูหน่อยตัวเลขที่
ร่างปู่เนี่ยจะได้2
ความฝันปู่เนาะ
ล้านปู่สวงท่านว่าจะให้ปู่เนี่ย2
โอ้
ล้านแต่ปู่ก็มานิมิตว่าท่านจะเอาของขึ้นมา2 ชิ้น อย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ตรงประเด็นกันหมดอ่ะ
ตีได้729
อะไรนะคะปู่2 ล้านเมื่อกี้
หลวงปู่
อันนี้อะไร 28
ท่านไปเข้านิมิตปู่ปราสาทนะพี่ปู่หมานนะ
อ๋อจ้ะ
บอกว่าร่างปู่ตรงเนี้ยปู่สวงจะให้2
23
ล้าน
อ๋อ ก็มีแต่สองมาเนาะปู่เนาะ
2 ล้าน
ใช่ แต่มันก็อยู่ที่วาสนาเนี่ยเนาะนิมิตก็คือนิมิตเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มันจะยังไงมันก็เราก็ไม่รู้
ค่ะ
นะถ้ารู้ก็คงจะไม่ยากแล้ว
จ้ะ
คือทุกวันเนี่ยปู่ทำตามหลวงปู่สวงอย่างเช่นย้ายกระท่อมก็ทำตามหลวงปู่สวงตลอด
ใช่ ใช่ตามปู่ที่ท่านบอกเนี่ยวันนี้ก็ท่านก็ให้
อ๋อ
ทำเนี่ย ที่ก่อไฟอ่ะ
อ๋อ
เป็นที่ก่อไฟ ท่านได้วันนี้ท่านว่างี้
ท่านว่าทำไปฝั่งนี้
ใช่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับอันนี้ก็วันพระด้วย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมขอเงินขอทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเขี้ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมสาธุครับสาธุ